จะทำต่อดีไหมนะ มันไม่มั่นใจอ่ะ จะมีใครมาดูหรือเปล่า ผมตู่ภพธรครับ หลายคนเห็นภาพผมที่เป็นศิลปินนักร้อง เห็นมุมที่สวยงามอยู่เบื้องหน้าบนเวที ยังมีอีกหลายมุมที่หลายคนยังไม่รู้ กว่าจะมาเป็นตู่ภพธรอย่างที่ใครๆเห็นกันในวันเนี้ย มันไม่ง่ายเลยครับ สมัยอยู่ที่อเมริกาผมเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยครับ ตั้งแต่ high school เลย จุดเริ่มต้นในเส้นทางดนตรีของผมจริงๆ คือช่วงที่พี่บอยโกสิยพงษ์เขาหาคนที่อยู่ที่อเมริกามาร้องประสานให้ในคอนเสิร์ต แต่เหมือนเป็นโชคดีของผมที่มีนักร้องท่านหนึ่งมาไม่ได้เพราะว่าวีซ่าไม่ผ่าน ผมก็เลยได้ขึ้นไปร้องแทน หลังจากจบคอนเสิร์ตวันนั้นเนี่ยพี่บอยก็เรียกผมมาคุย แล้วก็บอกว่าพี่กำลังจะมีอัลบั้มชื่อว่า Rhythm and Boy Eleven นะ พี่อยากให้ตู่มาร้องสักหนึ่งซิงเกิลในอัลบั้ม ผมตอบรับทันที เอาเข้าจริงๆ พอกลับมาอยู่เมืองไทยแล้วเนี่ยมันไม่ง่ายเลยครับ คนก็ยังไม่รู้จักอยู่ดีว่าตู่ภพธรคือใคร ถึงแม้เขาจะรู้จักเพลงที่ผมปล่อยออกไปแล้วนะครับ ตอนนั้นผมกดดันมากๆนะครับ ถึงขั้นบอกตัวเองเลยว่าหยุดไหม เรากลับไปทำแอนิเมชันที่เรียนมาไหม แต่แล้วผมก็คิดกับตัวเองอะว่าเรามาถึงขนาดนี้แล้วอะผมแพ้ไม่ได้ ถึงแม้ว่าทางข้างหน้ามันจะมีอุปสรรคถาโถมมารอบด้านก็ตาม จนในที่สุดก็เริ่มมีงานเข้ามาบ้าง เลขไมล์ของประสบการณ์ของเรามันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผ่านมาจนถึงปีที่สิบ วันที่ผมมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเอง ผมเอาความกังวลที่มีทั้งหมดเปลี่ยนเป็นแรงขับเคลื่อน เพื่อที่จะได้มั่นใจว่าคนดูที่มาดูคอนเสิร์ตเราเนี่ย เขาจะได้ดูสิ่งที่มันดีที่สุดแล้วในตัวเราจริงๆครับ สุดท้ายก็ผ่านมันไปได้นะครับ แต่พอมองย้อนกลับไปอะคอนเสิร์ตครั้งนั้นอาจจะไม่ได้เป็นคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่ผมก็รู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่นึกถึงมัน
อยากบอกให้เธอได้รู้
เพราะตลอดเส้นทางที่ผ่านมา มันมีความหมายกับผมมากๆจริงๆ
ความสุขจากรักของเธอที่ให้
นี่คือ Miles of Pride ของผมครับ แล้วของคุณล่ะ
ข้างเธอ อยากให้เธอนั้นได้นอนหลับตาฝันดี
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.